ไฟท้ายอีกรุ่นหนึ่งที่เรามีจำหน่ายนะครับ เป็นรุ่น แอล อี ดี Light Bar เป็นตัว Full แอล อี ดี ครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารีวิวสินค้านะครับ เป็นตัวไฟท้ายรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราจำหน่ายนะครับ เป็นไฟท้ายของ Revo นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงโฉมปัจจุบัน สองพันยี่สิบ ก็สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นภาพก่อนการติดตั้งนะครับ เป็นโคมไฟท้ายเดิม เป็นรุ่น แอล อี ดี Light Bar นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นตัวที่ไม่ใช่ Full แอล อี ดี นะครับ แต่รุ่นนี้จะมาเป็นตัว Full แอล อี ดี ทุกจุดนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ซึ่งของเดิมนี่จะเป็น แอล อี ดี แค่ตำแหน่งตัวบาร์แล้วก็ตัวรีเบรกนะครับ ส่วนตัวไฟเลี้ยวกับตัวไฟถอยจะไม่ใช่นะครับ แต่รุ่นนี้มาเป็นตัว Full แอล อี ดี ทุกจุดนะครับ อันนี้คือภาพที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดไฟถอยนะครับ อันนี้เปิดแบบ full ระบบนะครับ ทั้งสองข้างครับ ไฟท้ายเรามีจำหน่ายอยู่หลายรุ่นนะครับ ลูกค้าลองดูคลิปลองดูรีวิวได้นะครับ จากในคลิปนะครับ ตอนนี้เราเปิดไฟหรี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟถอยนะครับ ส่วนไฟเบรกเรายังไม่ได้เบรกนะครับ ถ้าเบรกตำแหน่งตัวที่เป็น แอล อี ดี ตัว เก้า เม็ดนะครับ จะสว่างขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ ครับนี่ก็เป็นไฟท้ายรุ่นล่าสุดที่เรามีจำหน่ายนะครับ ยังไงลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรีวิวนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวสินค้าตัวไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ